ไปดูเรื่องของ อาคมกันบ้างนะคะ เรื่องนี้เรียกว่าแฟนแฟนคลับเนี่ยนะคะแฟนคลับของ ที วี ซี แล้วก็ของเจมส์มา มากกี้อะไรเงี้ยนะก็ตอบรับเนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวจากผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับเรื่องนี้นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าเตรียมตัวมานานกว่า
ค่ะ
สอง ปี แล้วก็เป็นละครที่ฉลอง ยี่สิบห้า ปีของทีวีซีด้วยนะคะก็ต้องเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ พระนางนี่ก็ถึงแม้ว่าจะเจอกันเป็นครั้งแรก แต่ก็เคมีเนี่ยเข้ากันนะคะ เข้าฉากบู๊เนี่ยเห็นบอกว่าโอ้เทคเดียวเนี่ยก็ผ่านนะคะ แล้วก็การตัดต่อเทคนิคพิเศษเยอะมากพี่สงบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ผลงานมากกว่าทุกเรื่องที่เคยทำมา แล้วก็ไม่ทิ้งในเรื่องของความฟินความจิ้นเนี่ยอย่างแน่นอนค่ะ
ซี จี เรื่องนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่เคยเห็นทำ ซี จี ที่ผมทำมาลืมไปให้หมด
ไม่นั่นเห็นป่ะ
มาเห็น ซี จี แบบใหม่จากเรื่องนี้เดี๋ยวจะเป็นการดีไซน์เรื่องแรกให้ฟินทางจิตฮะ
นี่ สไตล์เราอะแหละ แค่ แค่มองตาแค่แตะมือมันก็ฟินได้งั้นต้องตามดูกันแล้วเราได้พระเอกนางเอกมาแล้วก็นักแสดงมาเนี่ยตัวขั้นเทพทั้งนั้น งั้นก็อยากให้เป็นละครที่ ยี่สิบห้า ปีทีวีซีเนี่ย
โหยังไงคะ ซี จี ทางจิตเทพจริงๆนะคะค่ะนอกจากเจมส์มา มากกี้แล้วนะคะก็ยังมีอีกคู่หนึ่งค่ะก็คืออาเร็กเรนเดลนะคะแล้วก็ โมนานะคะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มาเจอเจอกันนะคะในผลงานละครค่ะ ก็บอกว่าคู่นี้ก็เป็นคู่คู่กัดนะคะคู่กัดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สร้างสีสันให้กับละครเรื่องอาคมนะคะเรื่องนี้ก็ถ่ายทำเนี่ยไปเรียกว่าครึ่งเรื่องแล้วนะคะอีกไม่นานก็คงจะถ่ายทำเสร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อเล็กนี่เป็นตำรวจนะคะ โมนาเป็นนักข่าว เออ สาวๆ
คู่กันไหมตำรวจกับนักข่าว
ในเรื่องค่ะคู่กัน